สวัสดีครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับ พอดีมาดูรถให้ลูกค้าหน่อยทุกคน ก็คันนี้นะฮะ ถ้าจำกันได้ ซีรีส์เจ็ดครับ สิบสอง ล็อกแคะ เครื่อง อี สาม เกียร์ออโต้ ตอนนี้นี่กำลังทำสีอยู่นะครับ กำลังเสริมหล่ออยู่ นี่พอดีก็มาเจอคันนี้ครับ หัวลาก Hino ซีรีส์เจ็ดร้อยครับ หรือชื่อจริงๆเขาคือ Hino Profia หมายถึงชื่อจริงๆที่มาจากญี่ปุ่นเขา ญี่ปุ่นเขาเรียกกันเงี้ย Hino Profia แต่ว่าเราเรียกซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ ก็จะเป็นหัวลากหกล้อมาแต่โรงงานนะครับ มาจากญี่ปุ่นเลย ยกคันจากญี่ปุ่นเลย แล้วก็อันนี้นี่จะเป็นตัวใหม่ด้วยนะ ตัวใหม่ครับ สิบน็อตครับ ของแท้แน่นอน อันนี้จะเป็นเกียร์ เอ่อ กึ่งออโต้นะครับ หรือออโต้ เรียกง่ายว่าออโต้แหละ แต่อันนี้จะเป็น gen ใหม่ละ มันจะมี gen เก่ากับ gen ใหม่ อันนี้จะเป็น gen ใหม่ สิบสอง speed นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ เอ เอ็ม ที นะครับ ออโต้ manual นะครับ ห้อยท้ายด้วย รีทาร์เดอร์ นะครับ มีเบรกไฟฟ้ามาด้วยนะ ก็มากับเครื่อง Hino อี สิบสาม ซี ครับ ตัวนี้นี่ก็ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า หกล้อครับ หกล้อหัวลาก หลังถุงลม หน้าแหนบ ก็มาดูกันรอบๆคันกันก่อนนะครับ ว่าประมาณนี้ ผมอันนี้คือผมไม่ได้รีวิวนะ ก็เรียกว่าพาดูดีกว่า ถ้ารีวิวมันต้องละเอียดมากๆเลย รีวิวนี่คือแบบมันต้องแบบทราบสเปคหมดเลยอะนะ อันนี้ผมก็ไม่ลึกขนาดนั้นเนาะ เอาแบบพื้นๆพอ พอเข้าใจง่ายๆนะครับ ตัวใหม่นะ ตัวใหม่นี่เขาก็มีกระไดอย่างนี้ด้วย กระไดไว้เหยียบเพื่อเช็ดกระจก เหยียบปุ๊บ จับเกาะไอ้นี่ เก็บ อืม นี่นะครับ ภายนอกเขา นี่คือภายนอกเขา ถือว่าหล่อนะครับ มาดูฝั่งซ้ายกันก่อน ฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้ครับ อืม อันนี้คือที่นั่งประตูฝั่งซ้าย สีเขาสวยนะ สีเขาออกจะคล้ายๆสีเทาเมทัลลิกนะครับ สีเทาแต่ว่าจะออกไปแบบทางเขียวๆนิดๆนะ เขียวมรกตนิดๆ สวยนะ บันไดสามขั้นนะครับ หกล้อเครื่องแรงครับ โหนี่ฮะ high roof ครับ เป็นตัว high roof หลังคาสูงนะ high roof high roof มานเมินมีครบเลยนะครับ โอ้เบาะยังสวยนะ เบาะเบอะถือว่ายังสวยเลย โอ้เบาะหุ้มหนังนี่หว่า ถังดับเพลิงนะครับ คอนโซลคอนโซล โอ้สวยนะ คอนโซลเลี่ยมเลย มันมันเลย พื้นเพื้น อันนี้จะเป็นหนังนะครับ เบาะฝั่งคนนั่งประมาณนี้ อันนี้แผงประตูนะครับ แผงประตูด้านด้านซ้าย ภายในหัวเก๋งเขาถือว่า สวยอยู่นะครับ มาดูฝั่งขวากันบ้าง กี่โมงวะเนี่ยมันมองมืดๆจังวะอ๋อห้าโมงเย็น อันนี้จะคือคือประตูฝั่งฝั่งขวามือนะครับ สามบันไดที่บันไดบันไดสามขั้นนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อเกียร์กึ่งออโต้แบบมีคลัตช์นะครับ ใช้คลัตช์ในการออกตัว อันนี้คือเบาะนะครับ เบาะคนขับ เบาะยังดีอยู่เลยเนี่ย เบาะลม อันนี้นี่คือเรือนไมล์ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่สิบน็อตจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าก่อนก่อน All New ตัวใหม่ก่อน All New เจ็ดร้อยโฉมเก่าโฉมใหม่เจ็ดร้อยโฉมเก่า แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ อ่า รุ่นเก่าแต่ตัวใหม่ อันนี้ก็ รีทาร์เดอร์กี่ระดับเลยหนึ่งแก๊กสองแก๊กสามแก๊กสามแก๊กเหรอสามระดับ อันนี้เบรกหางนะครับ เบรกเทรลเลอร์ อันนี้จะเป็นเกียร์กึ่งออโต้ตัวใหม่นะครับ นี่ ก็ สิบสอง speed นะครับ มีบวกลบด้วย ตรงเนี้ย ดีอย่างคือว่ามีปะ control ไม่มี บางทีมันจะมีที่บิดด้วยแบบว่า เวลาสมมติว่าเกียร์มันเสียเงี้ย มันก็แบบใช้บิดแทนตรงนี้ได้อะอันนี้ก็ที่พับกระจกนะครับ เนี่ยภายในเขาเนี่ย โอเคนะภายในเขาเนี่ยเหมาะเลย สดมากครับ สเปคเขานี่ นี่ระบบเอ่อรักษาระยะห่างจากคันหน้านะครับ แล้วก็ cruise cruise control cruise control นะครับ ล็อกคันเร่ง ไม่ใช่ล็อกล็อก speed ล็อกความเร็ว Eco Mode Power Mode เนาะแหมนี่ เหมาะจริง ๆ นะ ระบบเขาเยอะมากครับ ระบบเขาเนี่ย ระบบเยอะดีจริง ๆ ประมาณนี้ครับ เป็นคราบไปหน่อยแต่ก็สามารถเช็ดออกได้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้จะเป็นรหัส เอส เอช หนึ่ง อี ครับ นี่คือรหัสของเขา เอส เอช หนึ่ง อี หนึ่ง อี ก็ย่อมาจากเครื่องยนต์ อี สิบสาม ซี อันนี้สามารถยืดเป็นสิบล้อได้นะครับ สามารถแปลงเป็นสิบล้อได้ ถ้าสนใจนะครับ จะเอาแท่นวิกเตอร์ก็ได้นะ วิกเตอร์สองเพลา วิกเตอร์เพลาเดียวนะครับ หรือว่าจะเป็นแท่นถุงลม แล้วก็ถุงลมยกเพลา ยกเพลาได้ก็มีนะครับ ก็เรื่องราคานี่ก็ตามของตามของที่เราต้องการจะใส่เข้าไปนะครับ ราคานี่ก็ตกลงกันได้เนาะ ราคาไม่แรงครับ คุยกันก่อนนะ สเปคเขานี่ก็โอเคเลยนะ เกียร์โต้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจมันนะ มันสามารถจะทำเรทน้ำมันได้ดีกว่าเกียร์ธรรมดาอีก บอกเลย นี่ ถังน้ำมันมีเนียม อันนี้จะเป็นล้อมีเนียมมาเตะญี่ปุ่นเลยนะครับ ทั้งหกล้อเลย หลังถุงลมนะครับ ถุงลมสี่ใบนะข้างหลังนะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเฟืองท้ายเขาเป็นดิฟล็อกหรือเปล่านะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อมาที่ผมดูคร่าวๆก่อนเนาะ แล้วก็ที่เบอร์โทรและเบอร์ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ของผม ผมชื่อแอดนะ เผื่อใครยังไม่รู้ก็ตามชื่อช่องเลยครับ แอด B&T ก็เริ่มต้นเดิมทีเราก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะชอบรถบรรทุกเลยฮะ แล้วยิ่งรถญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ เพราะว่าสวงสเปคนี่มันเป็นแบบเราไม่ค่อยได้เห็นไง นานๆจะเห็นทีนะครับ ปกติเห็นแต่รถไทยโหเบื่อแล้ว ก็มาสัมผัสรถญี่ปุ่นบ้างนะฮะ ลองสัมผัสกับวงการรถญี่ปุ่นบ้าง เออโอเค เหมาะดีเว้ย นี่เลย ประมาณนี้ ก็ไหนๆก็ไหนๆพาชมพารีวิวแล้วก็อืมรับจบเรื่องการขายได้เลยครับ สวยๆครับ มันดูเดิมๆนะ ภายนอกเดิมๆไม่มีอะไร แต่ว่ามันแบบสเปคไง คือแบบว่าเป็นของที่แบบเราไม่ค่อยได้เห็นในบ้านเราเนาะ เออ นี่ลืมดูเนี่ย นี่นี่กระจกเขาเห็นเห็นกระจกเขาไหมเนี่ย เนี่ยของแต่งแท้ญี่ปุ่นเลยเนี่ย โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายกิก้าหน่อย กิก้าคันนู้นยังอยู่นะคันนี้นะ